ลองนึกภาพนะครับ ถ้าผมบอกว่ามีปราสาทหินแห่งหนึ่งในประเทศไทย ซ่อนความลับที่เปลี่ยนประวัติศาสตร์โลก ปราสาทที่ใหญ่ที่สุดในดินแดนเรา แต่กลับไม่ค่อยมีใครรู้จัก มันไม่ได้เป็นแค่โบราณสถานธรรมดา แต่มันคือต้นแบบของสิ่งมหัศจรรย์ระดับโลก คุณจะเชื่อไหม ปราสาทนครวัด ชื่อที่คนทั่วโลกรู้จัก มหัศจรรย์แห่งกัมพูชา สิ่งก่อสร้างที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของมนุษยชาติ ตั้งตระหง่านอยู่ในกัมพูชา ดึงดูดนักท่องเที่ยวหลายล้านคนต่อปี แต่มีความจริงข้อหนึ่งที่ไม่ค่อยมีใครพูดถึง ความจริงที่อาจทำให้คุณต้องหันมามองประวัติศาสตร์ใหม่ทั้งหมด ก่อนที่นครวัดจะถูกสร้างขึ้นประมาณ 40 ปี มีปราสาทแห่งหนึ่งที่ถูกสร้างขึ้นมาก่อน ปราสาทที่มีรูปแบบสถาปัตยกรรมคล้ายกันอย่างน่าประหลาด มีลวดลายที่ซับซ้อนคล้ายคลึงกัน มีเทคนิคการก่อสร้างที่เหมือนกันจนน่าสงสัย และปราสาทนั้นไม่ได้อยู่ในกัมพูชา มันอยู่ในประเทศไทย ห่างจากกรุงเทพไปทางตะวันออกเฉียงเหนือประมาณ 250 กิโลเมตร ในเมืองเล็กๆ ที่ชื่อว่าพิมาย จังหวัดนครราชสีมา สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เสียงเรียกแห่งการผจญภัย วันนี้เราจะพาคุณไปเปิดเผยความจริงที่ถูกลืม เรื่องราวของปราสาทหินพิมาย ต้นแบบลับของปราสาทนครวัด และเส้นทางอารยธรรมโบราณที่เชื่อมสองดินแดนเข้าด้วยกัน ความจริงที่ถูกซ่อนไว้ ปราสาทหินพิมายไม่ใช่ปราสาทธรรมดา มันคือปราสาทหินที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ตั้งอยู่ริมฝั่งแม่น้ำมูล ใจกลางทุ่งสำริดอันอุดมสมบูรณ์ เมื่อคุณยืนอยู่ตรงหน้าปราสาทแห่งนี้ สิ่งแรกที่ทำให้คุณตะลึงคือขนาด ปรางประธานสูงถึง 28 เมตร สร้างด้วยหินทรายสีขาวที่เจิดจ้า แกะสลักลวดลายอันวิจิตรบรรจง แต่สิ่งที่แปลกกว่านั้นคือ มันหันหน้าไปทางทิศใต้ ปราสาทขอมทุกทำนีบไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน มักจะหันหน้าไปทางทิศตะวันออก ตามหลักความเชื่อทางศาสนา แต่ปราสาทหินพิมายกลับหันไปทางใต้ ทำไม คำตอบคือ เพราะมันถูกสร้างขึ้นเพื่อหันหน้ารับกับเส้นทางที่มาจากเมืองยโสธรปุระ เมืองหลวงในสมัยนั้น ซึ่งคือเมืองพระนครในกัมพูชาปัจจุบัน ปราสาทหินพิมายคือจุดเริ่มต้น คือประตูแรก คือปราสาทแรกบนเส้นทางยิ่งใหญ่ที่เชื่อมสองอาณาจักรเข้าด้วยกัน หลักฐานทางประวัติศาสตร์บอกว่า ปราสาทนี้เริ่มสร้างขึ้นในสมัยพระเจ้าสุริยวรมันที่1ราวพุทธศตวรรษที่ 16 หรือประมาณ 900 ปีมาแล้ว เดิมทีสร้างเป็นเทวสถานของศาสนาพราหมณ์ แต่ต่อมาถูกดัดแปลงเป็นพุทธสถานนิกายมหายาน ชื่อพิมายมาจากคำว่าวิมายปุระ ที่ปรากฏในจารึกภาษาเขมรโบราณ แปลว่า เมืองของวิมาน หรือเมืองศักดิ์สิทธิ์ เมืองแห่งนี้ไม่ได้เป็นแค่ศาสนสถาน แต่เป็นศูนย์กลางการค้า ศูนย์กลางอำนาจ และที่สำคัญที่สุด เป็นจุดเชื่อมต่อระหว่างสองโลก เมื่อคุณเดินเข้าไปในปราสาท คุณจะเห็นสะพานนาคราช สร้างเป็นรูปกากบาท ยกพื้นสูงจากพื้นดินประมาณ 2.50 เมตร ราวสะพานทำเป็นลำตัวพญานาค ชูคอแผ่พังพานเป็นนาคเจ็ดเศียร ตามความเชื่อ สะพานนี้คือทางเชื่อมระหว่างโลกมนุษย์กับโลกสวรรค์ หน้าบันที่แกะสลักด้วยฝีมือช่างระดับปรมาจารย์ เล่าเรื่องราวมากมาย หน้าบันด้านทิศใต้ สลักเป็นภาพศิวนาฏราช พระอิศวรฟ้อนรำ108ท่า ด้านตะวันตกเป็นภาพพระกฤษณายกภูเขาโควรัตนะ และเรื่องราวรามเกียรติ์ตอนต่างๆ แต่ละภาพเล่าเรื่องราวที่สวยงามจนทำให้คุณลืมหายใจ แต่คำถามคือทำไมปราสาทแห่งนี้ถึงพิเศษขนาดนั้น ทำไมถึงต้องใช้ความพยายามมหาศาลในการสร้าง และที่สำคัญที่สุดมันเกี่ยวข้องกับปราสาทนครวัดอย่างไร เส้นทางแห่งอารยธรรม มาดูแผนที่กันครับ ถ้าคุณลากเส้นตรงจากปราสาทหินพิมายไปทางทิศใต้ คุณจะพบว่ามันชี้ตรงไปยังปราสาทนครวัดพอดี นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ นี่คือการวางแผนที่ยิ่งใหญ่ คือเส้นทางโบราณที่เชื่อมโยงอารยธรรมเข้าด้วยกัน จากปราสาทหินพิมาย ถ้าคุณเดินทางไปทางทิศใต้ ผ่านเทือกเขาพนมดงรัก คุณจะไปพบปราสาทหินพนมรุ้ง ที่ตั้งอยู่บนยอดเขาภูเขาไฟดับ สูง 200 เมตรจากผืนราบ ปราสาทที่สร้างขึ้นเพื่อถวายแด่พระศิวะ เปรียบเสมือนเขาไกรลาศอันเป็นที่ประทับของเทพเจ้า จากพนมรุ้ง หากคุณเดินทางต่อไปทางใต้ ผ่านช่องเขาในเทือกเขาพนมดงรัก คุณจะลงสู่ที่ราบเขมรต่ำ และในที่สุด คุณก็จะมาถึงปราสาทนครวัด ศาสนสถานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก นี่คือเส้นทางโบราณ เส้นทางการค้า เส้นทางแห่งอำนาจ เส้นทางที่เชื่อมโยงอารยธรรมขอม จากอีสานใต้ไปจนถึงใจกลางอาณาจักรในกัมพูชา แต่ที่น่าสนใจกว่านั้นคือ นักวิชาการพบว่า หินทรายที่ใช้สร้างปราสาทนี้มาจากแหล่งเดียวกัน จากภูเขาพนมดงรัก หินถูกตัดเป็นแผ่นใหญ่ แล้วขนส่งมาตามเส้นทางน้ำและทางบก บางก้อนหนักหลายตัน ลองจินตนาการดูนะครับ เมื่อ 900 ปีที่แล้ว ไม่มีเครนยก ไม่มีรถบรรทุก ไม่มีเครื่องจักรสมัยใหม่ แล้วพวกเขาทำอย่างไรถึงขนหินหลายตันมาจากภูเขาที่อยู่ห่างไกล คำตอบคือ ความรู้ทางวิศวกรรมที่ล้ำเลิศยุคสมัย พวกเขาใช้ช้าง ใช้แพลอยน้ำ ใช้รางไม้ลาก และใช้กำลังคนหลายพันคน ใช้เวลาหลายสิบปีในการก่อสร้าง แต่สิ่งที่น่าอัศจรรย์ที่สุดคือ เทคนิคการต่อหินโดยไม่ใช้ปูนซีเมนต์ หินแต่ละก้อนถูกตัดและเจียจนมีความเรียบเป็นพิเศษ จากนั้นนำมาประกบกันแบบมุม 45 องศา พอดีกันอย่างสนิทจนแทบไม่มีรอยต่อ ยิ่งเวลาผ่านไป หินก็ยิ่งอัดแน่นเข้าหากันมากขึ้น นี่คือเหตุผลที่ปราสาทเหล่านี้ยืนหยัดมานานนับร้อยปี ทนทานต่อแผ่นดินไหว ฝนตก แดดร้อน และกาลเวลา ในสมัยนั้น เมืองพิมายไม่ใช่แค่ศาสนสถาน มันคือเมืองการค้าที่สำคัญ อยู่ริมแม่น้ำมูล ที่ราบลุ่มอุดมสมบูรณ์ ผลิตข้าวได้มากมาย มีเส้นทางน้ำเชื่อมต่อไปยังที่ต่างๆ ผู้คนในสมัยนั้นมาจากหลากหลายชนชาติ มีชาวมอญ ชาวเขมร ชาวลาว ชาวจีน และอื่นๆ ที่มาค้าขาย มาตั้งถิ่นฐาน มาประกอบพิธีกรรมทางศาสนา คำว่าขอมที่เราเรียกกันไม่ได้หมายถึงชนชาติใดชนชาติหนึ่ง แต่คือชื่อทางวัฒนธรรม ใครก็ตามที่นับถือศาสนาพราหมณ์และพุทธมหายาน อยู่ภายใต้อารยธรรมนี้ล้วนเรียกว่าขอม ไม่ว่าจะเป็นคนไทย ลาว มอญ หรือเขมร ดังนั้นเมื่อเราพูดถึงอารยธรรมขอม เราไม่ได้พูดถึงชนชาติใดชนชาติหนึ่ง แต่เรากำลังพูดถึงวัฒนธรรมที่ยิ่งใหญ่ ที่ผู้คนหลากหลายเชื้อชาติ มีส่วนร่วมสร้างสรรค์ และปราสาทหินพิมายคือหนึ่งในผลงานชิ้นเอกของอารยธรรมนั้น หลักฐานที่ไม่อาจโต้แย้ง ตอนนี้คุณอาจสงสัยว่า อะไรทำให้เรายืนยันได้ว่า ปราสาทหินพิมายคือต้นแบบของนครวัด นักวิชาการค้นพบหลักฐานทางศิลปะที่สำคัญ 5 ข้อที่ยืนยันเรื่องนี้ ข้อแรก รูปทรงของปราสาท ปราสาทหินพิมายมีลักษณะทรงพุ่ม เพราะชิ้นสถาปัตยกรรมที่เรียกว่านาคปัก มีลักษณะเอียงเข้าด้านใน และนี่คือต้นแบบของนาคปักที่ปราสาทนครวัด ซึ่งมีสัดส่วนยืดออกมากขึ้น ข้อ 2 การสลักภาพเล่าเรื่อง ปราสาทหินพิมายมีภาพสลักที่เล่าเรื่องทางประวัติศาสตร์เป็นครั้งแรก คือภาพการแห่พระวิมายะ ส่วนที่นครวัดซึ่งสร้างทีหลัง ก็มีภาพขบวนพระเจ้าสุริยวรมันที่สองที่คนไทยรู้จักในชื่อภาพเสียมกุก คือชาวสยามที่ปรากฏบนระเบียงคดของนครวัด ข้อ 3 หน้าบันรูปพญานาคแผ่พังพานติดกัน ลวดลายนี้ปรากฏที่ปราสาทหินพิมายก่อน แล้วจึงมีที่ปราสาทนครวัดพานหลัง ข้อ 4 เทคนิคการต่อหิน การประกบมุม 45 องศา และวิธีการสร้างห้องโครมพระคา ห้องศักดิ์สิทธิ์ที่สุดในปราสาท ทั้งหมดนี้ปรากฏที่พิมายก่อน และข้อ 5 ชาลาผังกากบาท โครงสร้างพื้นฐานของปราสาทที่เป็นรูปกากบาท สร้างขึ้นที่ปราสาทหินพิมายก่อน แล้วจึงมีที่นครวัดในภายหลัง หลักฐานทางจารึกยังบอกอีกว่า ปราสาทหินพิมายสร้างเสร็จก่อนปีคศ 1655 ส่วนปราสาทนครวัดสร้างขึ้นในรัชกาลพระเจ้าสุริยวรมันที่2ประมาณปีคศ 1693 ห่างกันเกือบ 40 ปี นี่ไม่ใช่การคาดเดา นี่คือหลักฐานทางวิทยาศาสตร์และศิลปกรรมที่พิสูจน์ได้ชัดเจน แต่สิ่งที่น่าสนใจกว่านั้นคือ นักวิชาการเชื่อว่า ช่างฝีมือและสถาปนิกที่สร้างปราสาทหินพิมาย บางส่วนอาจเป็นคนคนเดียวกัน หรือศิษย์โดยตรงที่ต่อมาไปสร้างปราสาทนครวัด พวกเขานำเอาความรู้ เทคนิค และประสบการณ์จากการสร้างพิมาย ไปพัฒนาต่อยอดที่นครวัด จินตนาการดูสิครับ ช่างหินคนหนึ่งที่ใช้ชีวิตทั้งหมดแกะสลักหินที่พิมาย เรียนรู้ทุกเทคนิค ทุกความลับของการสร้างปราสาท จากนั้นเขาเดินทางลงใต้ไปยังนครวัดนำเอาทุกสิ่งที่เขาเรียนรู้มาสร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่า นี่คือเหตุผลที่ทำไมสองปราสาทนี้ถึงคล้ายกันมาก ไม่ใช่เพราะมันเป็นสไตล์เดียวกัน แต่เพราะมันถูกสร้างโดยคนกลุ่มเดียวกัน ด้วยความรู้ที่ถ่ายทอดต่อกันมา มรดกที่ยังคงอยู่ วันนี้ปราสาทหินพิมายยังคงตั้งตระหง่านอยู่ ได้รับการประกาศเป็นอุทยานประวัติศาสตร์ในปีคศ 2532 หลังจากผ่านการบูรณะครั้งใหญ่ ด้วยความร่วมมือระหว่างกรมศิลปากรและรัฐบาลฝรั่งเศส การบูรณะใช้เทคนิคพิเศษที่เรียกว่า อนาสติโลซิส คือการถอดชิ้นส่วนต่างๆของปราสาทออก ทำความสะอาด ซ่อมแซม แล้วนำกลับมาประกอบเข้าด้วยกันตามหลักวิชาการ เพื่อให้แน่ใจว่าปราสาทจะยืนหยัดต่อไปอีกหลายร้อยปี แต่คุณค่าที่แท้จริงของปราสาทหินพิมายไม่ได้อยู่ที่หินหรือสถาปัตยกรรมเพียงอย่างเดียว มันอยู่ที่เรื่องราว อยู่ที่ความรู้ อยู่ที่การเตือนเราว่า บรรพบุรุษของเรามีความฉลาด มีวิสัยทัศน์ และมีความสามารถที่ยิ่งใหญ่ เมื่อคุณยืนอยู่ตรงหน้าปราสาทหินพิมาย คุณไม่ได้แค่มองดูก้อนหิน แต่คุณกำลังมองดูความภาคภูมิใจของอารยธรรม คุณกำลังมองดูต้นแบบของสิ่งมหัศจรรย์ คุณกำลังมองดูจุดเริ่มต้นของเส้นทางที่นำไปสู่ความยิ่งใหญ่ ปราสาทนครวัดอาจโด่งดังกว่า อาจใหญ่กว่า แต่ปราสาทหินพิมายคือที่มาของทุกอย่าง คือครู คือต้นฉบับที่ถูกพัฒนาต่อ และนี่คือสิ่งที่เราควรภูมิใจ นี่คือสิ่งที่เราควรเล่าต่อ นี่คือเรื่องราวที่ควรถูกจดจำ ครั้งหน้าเมื่อมีใครพูดถึงปราสาทนครวัด ลองบอกเขาว่าเรารู้ความลับ เรารู้ว่าต้นแบบของมหัศจรรย์โลกอยู่ที่ไหน มันอยู่ในประเทศไทยที่เมืองพิมาย จังหวัดนครราชสีมา กลางทุ่งสำริดแห่งอีสาน รออยู่ที่นั่น พร้อมเล่าเรื่องราวของความยิ่งใหญ่ที่ถูกลืม ปราสาทหินพิมาย ต้นแบบลับของมหัศจรรย์โลก จุดเริ่มต้นของเส้นทางอารยธรรม และมรดกที่เราทุกคนภูมิใจ บางทีความยิ่งใหญ่ที่แท้จริง ไม่ได้อยู่ที่การโด่งดัง แต่อยู่ที่การเป็นต้นกำเนิด อยู่ที่การเป็นรากฐานที่มั่นคง อยู่ที่การเป็นบทเรียนแรกที่นำไปสู่สิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่า คำถามคือ ยังมีเรื่องราวอะไรอีกที่เรายังไม่รู้ ยังมีความลับอะไรที่ถูกซ่อนไว้ในหินเหล่านี้ และอีกกี่ปีถึงจะมีใครมาค้นพบความจริงข้อต่อไป